โอ้จ่องเลย โอ้ โดนครับ โดนแล้วครับ สวัสดีครับพี่ๆนะ ทุกผู้ทุกคนเลย นะครับ ที่แวะเข้ามาชมทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับเนาะ ตลอดจน เอฟ ซี นะครับ ของสไตล์อีสานบ้านทุ่ง มันนี้ออกไม้ ซุ่มยิงปลาเช่นเคยครับ ออกทุกวัน แต่ไม่มีผลงานนะครับ วันนี้มากับพออเพิ่น คนซุ่มยิงครับ มันเป็นยังไงหมู หมูผัก นะครับมันนี้เป็นไม้ เขาของไหนวะ เป็นไม้หลุมหิน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ทุลักทุเรทุลักทุเรพี่น้องเฮา อะไรวะ คือหกเลย นี่นะครับเป็นหลุมหินเก่านะครับ หลุมหินเก่า ไม้ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าจักสิมีโตบ่มี
ทำที่แดดมาหอด
ครับ
โอ้นั่น อืมตาลายเลย
มีกรงไม้ขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าก็สูงอยู่ ยืนถึงฝั่งก็ได้ เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ โอ้นั่งบดวกเลย อ๋อ ครับผม สวัสดีอีกรอบนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับก็ได้มองนั่งแล้วเนาะครับเนาะ ได้ไม้แหละ ผมนั่งอยู่ต้นแดงนะครับต้นแดง ส่วนพ่อเพิ่นอยู่กกอลาง นะครับเพิ่นอยู่ถึงเยื่อ อุ้ย
โอ้ย มาเด็กเลย
ครับเพิ่นอยู่สูงกว่าผมอยู่ อย่ามาลุ้นกันนะครับว่า สิเห็นโตปลาบ่มื้อนี้ ครับว่ามันมีปลานิ่นนะครับอยู่นี่ ได้ข่าวว่ามีปลานิ่นนะครับ มาลุ้นนำกันนะครับเนาะว่า มื้อนี้สิมีผลงานกับบานบ่นะครับ ออกแถบสิคู่มือแล้วครับออกไม้แถบสิคู่มือ แต่ว่าบ่มีผลงานเลย มื้อนี้ มาลองไม้ ลุมหินมึงนะครับ ไม้นี่ผมเคย เคยได้ปลาคออยู่ อยู่พูนนะครับอยู่ฝั่งเดียว อยู่คนละฝั่ง มันยังเสาอยู่เนาะครับแดดพอท่านออกแนม แนมบ่เห็นเลย มันเป็นมืดๆอยู่ โอ้จ้องเถอะวะ เห็นอยู่ ผู้หญิงบ่
นี่ตัวนี้หรอ
โอ้จ้องเลย โอ้
ถือเฉยเว้ย
โดนครับ
เยอะ
โดนแล้วครับ
เป็นถือ
ต้องเป็นแม่นครับผม ผลงานชิ้นแรก เออ ลองปืนครับผม ลองปืนครับลองปืน
ของหน่อยถือดีครับ
แม่นยังกระจับวางครับ สจื้อครับ
โอ้
สองเซน เขาหอดกีดินกัก ใส่อย่างนี้ไม่พลาด
มันก็ถึงน้อยดี
หึ
ถึงน้อยดี
จะว่าน้อยเดียวเดียว
ต้องเสียบก็ต้องไปตกเขากลางก็เมื่อในมันตอนคือ ที่เดียว ดีๆเลย เออ นี่อยู่ นะ มันได้เป็นเสือก นี่มันก็จะเป็นเขาไง
เขาเขาเป่าครับเขาสวยอยู่ นี่ครับพี่น้อง ใส่ ปนบูดอยู่ เขาเป่าเลยเขาหัวเลย ครับสวยๆมันๆครับแต้มแรก คือบ่แย่งละพุ่น ทั้งพุ่นคือบ่แย่งละบ้านน้อย ยิงโลด
ป่า
ใช่ไหม โอ้เห็นเลย เอาเลย ว่าย
เอ้าหัวเล่งลุมมันก็ลงลุมเสย เอ้า
ครับผม ผมก็ทำการใหญ่ไม้เนาะ ยีนั่งโดนแห้งนะครับพอเห็นขึ้น ไม่ใหญ่ไม้พรไม้เบิ่งนะครับ เพื่อสิ มีปลาช่อนขึ้นมาให้พอได้ ยิงนะครับ นี่ก็เหลืออีกเวลามาถึงชั่วโมงนะครับ ก็ต้องกลับบ้านไป ทำงานนะครับ โอ้บ่ถือว่ะ บ่ถือ โอ้ คอ โอ้ยยิง อะไรก็ยิงไปสิวะ แต่พอมันสวบจานป้าลูกเลี้ยงลูก ลูกยังแดงๆอยู่นี่ ออกขวาเสยวะ อืม โอ้ยข้าเงาพื้อบาน ครับผม หลังจากที่ไปยิงปลามาเนาะไปซุ่มยิงปลามา ใช้เวลาอยู่สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะครับ ก็ เกือบแห้วนะครับ เสร็จละตัวปลา เอ้ย นี่ครับผม ใส่ปน นะครับได้ปนอยู่ โอ้เกือบบ่ได้พี่น้องครับ อ่ะ ให้กว่าบ่ได้ครับ หลอดแหวไป โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอพอตอนนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวจัง พอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับเนาะ พอกันคลิปหน้ากับสไตล์อีสานบ้านทุ่ง โชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ